สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำการแล่ปลายังไงให้สะอาดนะครับ ก็คืออันดับแรกเราแล่เอาข้างๆมันออกก่อน เอา fillet มันออกก่อน เอาสีข้างมันออกก่อนทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็จะเลาะไปตามตัวมันเนี่ยแหละครับ ตามขอบของตัวมันเนี่ยครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะติดติดก้างนิดนึงให้ลงน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ ลงน้ำหนักไปแล้วมันก็จะผ่านก้างใหญ่ไปได้ คือถ้าเกิดแล่มาแล้วมันติดนะไม่ต้องตกใจนะครับ ลงน้ำหนักเข้าไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นก้างใหญ่ของตัวมันมีแค่ตรงนั้นตรงซี่โครงอะครับ ตรงโครงมันเนี่ยครับ ตรงสีข้างมันนะครับ ก็จะติดนิดนึงติดก้างใหญ่พอผ่านไปได้ทุกอย่างก็ง่ายแล้ว เพราะว่าส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เป็นแค่เนื้อมีดคมๆสักหน่อย ก็แล่เข้าแล้วนะครับ เนื้อปลาแล่ง่ายเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับที่ผมแนะนำว่ามันจะติดให้ลงน้ำหนัก ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะได้ fillet สองข้างออกมา ทีนี้ก็จัดการง่ายแล้วครับ ก็แล่ตามสะดวกเลยครับ ทีนี้ได้สองฝั่งออกมาแบบนี้แล้วก็ง่ายแล้วครับ ก็แล่แค่เนื้อพอดีคำ ทีนี้ก็ไม่ตายตัวแล้วจะแล่แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย จะแล่เป็นเต๋า เอาไปทำเป็นว่ายำสมุนไพรหรือว่าจะเอาไปแบบทอดน้ำปลาก็แยกเป็นแผ่น แต่นี่ครับวิธีการทำให้มันสะอาดน้ำส้มเกลือเนี่ยครับสะอาดไหมฮะใสขนาดนี้แทบจะกินสดได้เลยมั้งเนี่ยสะอาดครับเพื่อนๆทริคอยู่ที่น้ำส้มเลย น้ำส้มแล้วก็เกลือแค่นั้นเอง